โอเค โอ้ ดีแล้ว ตัวพอแล้ว ตัววะ ตัว โอเค งาม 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 ตัวนี้ต้องตัดแม่นบ่
ตัดแล้ว บ่ตัดมันบ่พอเลย มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
โอเค
วางไรเงา มันก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่งคือกัน เพราะว่ามันเลย คือมันซื้อซ้ำก็บ่ได้ เพราะของมันบ่มี มีส่ำนี้
เออ อันนี้ได้ไหมเนาะ
เออ
เอาเท่าไหร่ เรียบ จะแข็งแรง ครึ้มฝนพอดี
ฝนตก ฝนบ่ตก
เอามาฝั่งนี้ คือว่า สุดยอด สุดยอด ตัดอันนี้ ตัด อ่ะ แขนเลยแขนเลย กี่แขน
เป็นแขวเว้ย
ฮะ
อันนี้เป็นแขว แล่นไม่ได้
โอ้ยบอกให้เราอันบ่เป็นแก้วนั่นแหละ แล้วก็อันที่ คันก็มีนะ
ตัวประยันที่เขาว่า ว่าร้านเขาเจ้าก็บอกเมื่อแล่นเลยนะ
แลนแล้วให้เป็น หมูอ้วนเป็นบ้าหมูอ้วนนะ
มาตัดเลย
หมูอ้วนยืนพิจารณาอยู่หมูอ้วน หมูอ้วนยืนพิจารณา ทำไมทำอย่างนี้หมูอ้วนวะ เร่งหมูอ้วน นั่นแหละ ผู้คุม นี่ก็กำลังซ่อมศาลาครับเพื่อนๆ สุดยอด
ตามหลักมันน่าจะขันมาทั้งสองตัวแล้วราคามันขันตัวเดียว
เดี๋ยวค่อยขันย้ำให้เราก็ได้
บ่แล้วนี่
เร็วบ่ขันข้างนี่
ขันเนี่ย
นี่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวขันนี่ก็ได้
สองนิ้วข้าง
ขัน สองนิ้วสองนิ้วครึ่งก็มี
เพราะมันก็ติดกดขยับแบบนี้มัน
เพราะมันขันน็อตตัวเดียว เดี๋ยวก็เอาสองนิ้วมาขันให้เรามัน
แผ่นนั้นมันพออยู่
พอ
เอาอะไรไหน
ลงไล่ขวางลง
อะไรวะอะไรความเอาตัวนี้มาติดนี่วะ อันนี้มันติดข้างวะตรงกลางมันจะได้เลยมาทางพี่มันจะเป็นนะพี่
เอามาทาบเบิ้งเนาะ
ทาบมึงเนาะ
เอาทาบมุมนั้นก็ได้
ทาบข้างนั้นเลยเพราะมันพอวะ ให้มันอยู่กลางนะอันนี้มันอยู่ใต้ฝา
ทาบมุมนั้นก็ได้พอป่ะ
มันเลยมาปะ
นั่นต้อง
เลย
นั่นแหละเอานี่ไว้ข้างวะ โอเคเอาแผ่นนี้ไว้ข้างวะ
โอเคได้ ถอดก่อน
เพราะว่า มันจะได้แบบ ทับตัวนี้เลยนะโอเคมันได้ทับตัวนี้เลยนะ
โอเค
มันจะได้เก็บ ให้มันเก็บตรงกลางอะไหมตรงกลางมันไม่ได้ลงมาที่
แมน
ได้ยิงขอบ
มันจะได้เอาตัวเสียดมุม
แล้ว
ทับกลาง
วางทับกลางไปเลยว่าต้องนั่น
บอกแล้วอย่าให้หมูอ้วน
หมูอ้วนลงมือ
ลงมือว่ะ นั่น
เนี่ยชนแล้วนะ
นั่นแหละ
ส่วนเอาน็อตกับแหวนใส่นะให้หมอ นี่ให้หมอ เต็มมือ เออแหวนสองตัวเด้อ นี่คือบ่อันนั้น
พอดีเลยวันนี้
เออ ก็แหวนตัวเดียวมันทะลุ
เฮ้ยเป็นไงลูกน้องอ่ะ เป็นอย่างเขาว่าบ่ แห้งไร่แห้งไร่แห้งไร่กลับบ้านแห้งเฮ็ดงานอ่ะ
ลูกน้องวะลูกน้องแดงวะ
ไล่กลับบ้านเฮ็ดงานเลย
บ่ได้แล้ว
เข้าไปก็ทนแล้วทุ่ม จัดการเลยลูกน้อง
มัด
เดี๋ยวตัดผักแล้วมาตัดเสา ดีที่กันก็คือ
บ่ทันแล้ว
ไปส่งของแล้วนั่นนี่
เออ
ไปแล้วก็ไม่มีไม่เว้ย ฮะ
มีบ่
ของส่งอ่ะ กระทะสีอยู่เนี่ย
ทาสีอยู่
อะไร
อีกโดนไอ้สามใบ
ท่านอยู่แล้วงานแล้วผู้นี้
อีกโดน ตอนแรกว่าเสียเตาถึงว่าเขาคือบ่ไอ้ไหน
ตรงๆนะ ผมว่าละ
ได้งานเหรอ เห็นแต่ว่าโอ้ยมันไม่มาหรอกมันได้งานดีแล้วจะมาทำไม
อันนี้ ขอหน่อยฟังได้ไหม
แต่ว่า
แหลนบ่แหลนบ่
ทำเป็นไม้คิ้วทำเป็นไม้ ไหน
ตัดง่าย
เอา ว่าแล้วว่าจะให้ถึงมือมืออ้วนหมูอ้วนว่ะ โอ้ย ยืนพิจารณามาโดดแล้วหมูอ้วน
ถามเรื่องว่า
เออ
งานยาวคนทำได้ไหมบอกมาโลดว่าวันนี้
สุดยอด อ่ะ
บอกว่ามาโลด เนี่ย
ตัวนั้นยาวเกินป่ะ
ฮะ
มุมนั้นยาวเกินป่ะ
โอเค
เออ
ตัดไม่ไกลที่ไหน
เงียบเข้าไปหลังคา
เออสุดยอด
โอเคครับ
ขันทวน โอ้นะ
นั่นคือมาออกงานทั่วไปเลยว่าคนในโมวี่ มุน
เดี๋ยวว่าเรื่องงานมันเครียด
อยู่ผ้าเลย
เดี๋ยวว่าเรื่องงานมันเครียด
รู้ปีหน้า โต คนไหน
มันยากเลยงานทั่ว ไม่ยกตรงนี้นะ คนก็ลำบากไปแห้ง ไม่กลับมาออกงานทั่วเก่าเลย
อืม
สาวว่าเศร้าแล้ว ไปก็มาเลยปีนต้น
บ่นละมันใครเริ่มบ่นแล้วครับเพื่อน
บนแล้ว
ต้องอัพค่าแรงขึ้นอีกนิดหน่อยดิ
ซึ่งจะลง
ต้องอัพค่าแรงขึ้นเนี่ยขึ้นนี่แล้วละเดี๋ยวนะ
ฮะ
ไอ้ ลุงเบิ่มแซวว่าค่าแรงมันขึ้นหรือยังผมจะรับมันเดี๋ยวเย็นนี้แหละรู้
ว่า
ว่า ดีใจหมดเลยค่าแรงจะขึ้นแต่พ้นที่ขึ้นไปออฟฟิศเนาะ
ว่า
ไม่ใช่ ไม่ได้ขึ้นพ้น ย่างขึ้นออฟฟิศเฉยเลย
ใช่
บ่
พ้นแต่เบิ่มแซวว่า
ขึ้นให้ยัง
ฮะ
ขึ้น
จะไปท่วงค่าแรงดิ
บ่เออ
ดีใจหมดเลยว่าค่าแรงจะขึ้น ราคาเท่าเดิม
แต่พ่อเราบอกว่า
คอย ตะเบิ่มแซวคอยว่าค่าแรงขึ้นแล้วขึ้นแล้วเหรอใช่ไหมนะ ว่าทำไมพวกมึงพูดอย่างนั้นอ่ะเอาถ้างานมึงเยอะนะมึงทำคนเดียว
อืม
พี่ ดีใจหมดเลยนึกว่าค่าแรงจะขึ้น
ว่า
เพราะอย่างนี้ว่าคือว่าค่าแรงขึ้นมั้ง
เออ
แต่พอเราก็ฟ้องไปเส้นละ
ยังขึ้น ไม่ใช่ไม่ขึ้น
อืม
มันขึ้นเนาะ แต่เบิ่มแซวผม
เออ
มาเลยสองคนเลย
เออ
เอา มาเลย
เอามาได้มาใกล้แล้วจึงคิดซะ
มาเลย
ต้นไปฟังไปจับไปทำแล้วมาที่จับบท
ใครไว้ตัด มา เอาไม่
ใส่น็อตครับ
เอาไว้จับพี่
ไปคันวันเลยครับไปนั่นแหละแล้วมีปีนไป อันนี้คันนึง
ตกใจตาวะ
โอ้ย
เดี๋ยวขอใจเย็นๆ
ที่ดู
อืม
เออ
มาปะ
ฮะ จบ ไปแล้ว
ใจ 500
ฮะ
ใช่
อร่อย
370มาเกือบไปสังกะสี370
ไม่ใช่
แผนกเสิร์ฟน็อต
เอาอีกแหวนอีกตัว แหวน
แหวน ใส่สองใส่สอง ซ่อมแซมศาลาเก่าครับเพื่อนๆ
ต้องคือแจ้งอยู่ของเขาคือบ่แจ้งอยู่
อันนี้จะเป็นหมูอ้วนนะครับ หมูอ้วน100 โลครับผม หมูอ้วน100 โลเป็นคนขึ้นนะครับ จุดจบอยู่ที่หมูอ้วนครับเพื่อนๆ ยืนพิจารณามานานนะครับ คนสุดท้ายก็ มาจบที่หมูอ้วนนะครับ
จับไม่เสร็จครับ
น็อตทวน
แผนกน็อตเข้าไหม
แรกน็อตจะย้างไปย้างมา ยืนเฝ้า นั่นละ อันนี้เปลี่ยนแผนกคุมแล้วนะครับบนชัยเป็นคนคุมแล้วนะครับ แผนกคุมครับ ทวน น็อต ชั่วคราวครับเพื่อนๆทำชั่วคราวนะครับ
สามตัว
คลิปนี้
ตามตัวขึ้น ซ่อม ศาลาชิงช้านะครับเพื่อนๆ ใกล้จะเสร็จแล้วมุงสังกะสีให้กันฝน ไม้มันผุแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พา ทีมงานครับขนย้ายชุดเดิม ซ่อม หลังคาเสาชิงช้านะครับ
เป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อ๋อยังไม่เสร็จ อีกมุมหนึ่งครับ น็อตทวน
ครับ
อันนี้จะเป็นแผนก
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียว
<coughs> น็อตครับ <coughs> จบที่หมูอ้วนนะครับเพื่อนๆ นะครับ นั้นมันชัยครับผม นี่ทนคนรูปหล่อครับ ทนคนรูปหล่อ แผนกเสิร์ฟน็อต คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องแอร์ ชาแนลด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ
น็อต
สวัสดีครับ